ดาบตำรวจนพวิทย์ปิดกระโทกนะครับตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ดินแดงครับผมกองบังคับการตำรวจนครบาล1ก็รับส่งประชาชนนะครับ ทุกที่นะในท้องสนามหลวงเนี่ย นักเรียนจากไหนลูกนคมาจากที่ไหนลูก นดเหรอ เพื่อพ่อหลวงนะครับเรามีแค่นี้คงไม่เหนื่อยไม่มากกับในหลวงของเราที่ท่านได้ของราชแล้วก็ช่วยให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุข นะครับดังนั้นทุกคนเลยผมอยากจะให้ร่วมกันทำความดีถ้าท่านไม่ทำความดีอะไรก็อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับสังคมก็จะน่าอยู่นั่นเองครับ เราก็เดินตามแถวและตามที่เจ้าที่จัดไว้นะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ เพื่อความสะดวกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมมาตั้งแต่วันแรกไม่ใช่วันแรกวันที่17นะฮะรถของผมนี่ปกติรับส่งประชาชนอยู่ในเขต ดินแดงอยู่แล้วนะครับคือผมทำมารับส่งพี่น้องจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับแล้วก็ไปส่งในเขตดินแดงแต่ครั้นี้พอมีเหตุการณ์อย่างนี้เราก็แปลงก็คือแปลงยังไงครับก็พ่นสีเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำแล้วก็นะครับที่ท่านเห็นนะ ฮะแล้วก็มีเครื่องเสียงเพื่อเปิดเพลงของพ่ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็การรับส่งนั้นก็คือ เห็นพี่น้องมาจากต่างจังหวัด ยิ้มแย้มแจ่มใส รักกันสามัคคีกัน ผมว่าน่าจะให้บรรยากาศนี้เกิดขึ้น อย่างนี้ตลอดไป นะครับอยากจะให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป เพราะความรักและก็สามัคคีของเราอย่างนี้ประเทศชาติของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง นั่นเองในฐานะที่ผมเป็นแค่ตำรวจ น้อยๆคนหนึ่งก็อยากจะทำตาม รอยของพ่อ ก็คือความพอเพียง เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยโอ้โห ผมดีใจอยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้ตั้งแต่วันแรก มาจากใต้มาจากเหนืออีสานใต้ทั้งหมด เห็นไหม นะครับก็เป็นสิ่งที่มาพบกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสมีอะไรช่วยเหลือกัน ให้สิ่งของซึ่งกันและกันปกติผมนี่มีน้ำใส่เนี่ยเขาให้มาก็แจกแจกแจก นะครับเราไปส่งบนนู้นพระบรมรูป ออกไปนู้นบางคนก็บอกว่าไปส่งพระปิ่นเกล้าหน่อย ไปครับรถวันนั้นก็ไปน็อกดูพระปิ่นเกล้าเขาขึ้นไป6 คน <laughs> เครื่องมันน็อกมันร้อน เราก็ไปแล้วก็บอกว่าไงอ้าวลงช่วยกันเข็นเขาก็ช่วยกันเข็น
อืมค่ะเมื่อสักครู่เห็นบอกว่า ออกเหล็กเองขอดูมือนิดนึงอะค่ะทำไมเป็นยังไงถึงได้แบบลงทุนลงแรงขนาดนี้
นี่ครับนี่ครับ เพราะว่าบ้าน ที่ลงทุนทำลำโพงตอนแรกอะลำโพงมันตั้งอยู่
อืม
มันบังทัศนวิสัยของคนที่นั่ง
อืม
ตรงนี้บังแล้วมันมองไม่เห็นก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะทำไงผมก็เลย ไปซื้อเหล็กมานะครับว่ามีเครื่องออกอยู่แล้วออกเสร็จทำรังนั่งทำอยู่ออกตรงนั้นเสร็จลืมไปครับว่าตรงนั้นมันร้อนอยู่ เอามือไปจับปั๊บโอ้โห ที่อยากให้ทุกคนได้ทำอย่างนี้ทำไม่ถึงไม่ต้องไปทำใหญ่โตอะไรหรอกเท่าที่เรามีแรงอยู่ เราก็ ช้านิดนึงนะครับท่านจะบัตรนะครับก็มีรถบริการให้ กับบรรดาพี่น้องของเรานะบริการฟรีนะครับตำรวจจราจรก็บริการน้ำฟรีนะครับตรงนี้น้ำฟรีนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ อาจจะขึ้นรถฟรีก็ให้สอบถาม ท่านที่เดินทางนี้มาจากที่ไหนกันนั่นถอดรองเท้าเดินเลย <laughs> รองเท้ากัด ไม่เป็นไรเราทำได้เราทนได้
เดี๋ยวถ่ายรูปเด็กๆด้วย โอเคตรงป้ายรถเมล์นี่แหละค่ะ
นี่นะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้ป้ายรถเมล์รอรถเมล์ใช่ไหม โอ